สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววัชรี ไกรนิวรณ์ ครูอาสาสกรอำเภอนายายอาม ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อการพัฒนาดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลสารสนเทศ มีผลเอกสารการดำเนินงานจำนวน 5 รายการ 1 ข้อมูลทั่วไปของตำบลที่รับผิดชอบ เช่นข้อมูลประชากรจำแนก ตามเพศต่อพื้นที่การปกครอง และอื่นๆ ข้อมูลพื้นฐานของตำบลวังใหม่ และตำบลสนามชัย 2 ข้อมูลของผู้ไม่รู้หนังสือ ลืมหนังสือ 3 ข้อมูลภูมิปัญญา ภาคีเครือข่าย 4 ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ และ 5 ข้อมูลความต้องการเรียนรู้ของคนในชุมชน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงาน โดยมีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐาน และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสกรอำเภอนายายอาม และในระดับตำบลประกอบด้วยตำบลวังใหม่ และตำบลสนามชัย ทั้งนี้ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็นเพื่อนำมา จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น สภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน และมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งสามารถดำเนินการตามแผนที่กำหนดได้ พร้อมทั้งมีการประเมินสรุป และรายงานผลเพื่อการพัฒนางานต่อไป ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์จำนวน 35 คน 2 มีการจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนใน DMIS 3 มีการจัดทำแผนการสอน 4 มีการจัดทำบันทึกหลังสอน 5 มีชิ้นงานของผู้เรียน ไม่น้อยกว่า 3 รายการ 6 มีการจัดทำปฏิทินการจัดการเรียนการสอน 7 ผู้เรียนเข้ารับการประเมินไม่น้อยกว่าร้อยละ 58 มีผู้เข้ารับการประเมินผ่านเกณฑ์การประเมิน ไม่น้อยกว่าร้อยละ 50 โดยมีผู้ที่ผ่านการประเมินจำนวน 18 คน 9 มีบันทึกการติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง 10 มีการจัดทำบัญชีลงเวลาผู้เรียน และ 11 มีบัญชีลงเวลาครูผู้สอน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้ผ่านการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ มีจำนวนผู้ไม่รู้หนังสือที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 35 คน ได้มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยมีผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 51.42 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนกิจกรรม โครงการในการส่งเสริม สนับสนุน ประสานงานและติดตามผล 1 มีการส่งเสริม สนับสนุน ประสานงานในการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ 2 มีการประสานงานในการจัดอบรมผู้เรียน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 3 มีการสรุปผลการปฏิบัติงาน โดยมีเอกสารและผลการดำเนินงานจำนวน 5 โครงการ ดังนี้ 1 รายงานผลโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม 2 รายงานผลโครงการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนลูกเสือจิตอาสา 3 รายงานผลโครงการค่ายพัฒนาคุณภาพผู้เรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย 4 รายงานผลโครงการอบรมอาสายุวกาชาด 5 รายงานผลโครงการค่ายวิชาการเติมเต็มความรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน มีผลการปฏิบัติงาน ตามที่ได้รับมอบหมายจำนวน 9 กิจกรรม ตามค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ดังนี้ 1 โครงการเนื่องในโอกาสคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ 2 งานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลสู่ชุมชนในระดับตำบล 3 โครงการกวดขันวินัยจราจร ขับขี่ปลอดภัย ป้องกันอุบัติเหตุทางท้องถนน 4 โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่ โคกหนองนาโมเดล 5 โครงการพัฒนาระบบและขับเคลื่อนกลไกการป้องกันคุ้มครองเด็กและเยาวชน 6 กิจกรรมนำการจัดการขยะมูลฝอย 7 กิจกรรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล 8 โครงการเสริมสร้างพัฒนาการทางกาย จิตและสมอง และ 9 กิจกรรม การศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง และการศึกษาตลอดชีวิต ในงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรำลึก ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายประกอบไปด้วยจำนวน 6 งานดังนี้ 1 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2 งานทะเบียนและวัดผล 3 งานกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 4 งานพัสดุ 5 งานนิเทศติดตามภายในสถานศึกษา 6 งานสอนการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถม ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ